สวัสดีค่ะ วันนี้นะ จะมาสอนวิธีการเพิ่มปุ่มในการค้นหาเพลงนะคะ ในแถบลัดปุ่มนี้นะ อันดับแรกเข้าไปตั้งค่านะ แล้วก็เข้ามาที่ศูนย์ควบคุมนะคะอันนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ตอนแรกมันจะยังไม่มีอันนี้นะ จะยังไม่มี มันจะอยู่ด้านล่างนี้ก็คือเรากดบวกไปที่การจำเพลงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้งานได้เลย โดยจะมีขึ้นอยู่ตรงนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราไปข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วเราได้ยินเสียงเพลงเนี่ย ก็สามารถแตะไปที่อันนี้ แล้วมันก็จะค้นหาเพลงให้เราเลย หรือว่าถ้าเป็น iOS รุ่นเก่าๆเนี่ย มันจะไม่มี ไม่มีฟังก์ชันนี้นะ ก็ให้เข้าไปใน App Store นะคะ แล้วก็โหลดแอปนี้พิมพ์ไปนะคะ S H A Z A M นะคะ แล้วก็โหลดแอปนี้มา นี่นะ อันนี้ การทำงานก็จะเหมือนกันเลย เดี๋ยวจะมาลองแอปให้ดูนะคะ อันนี้เป็นอันที่โหลดเสร็จมาแล้วนะ พอเข้าไปเนี่ย ก็คือมันจะขึ้นเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย ตอนแรกมันจะขึ้นให้กด continue ก่อนนะ แล้วก็กดเข้ามา เสร็จแล้วเนี่ย พอเราจะหาเพลงใช่ไหม เราก็กดไปที่แท็บตรงกลางนี้เลย แล้วเราก็
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather.
เปิดเพลง นะ พอทีนี้มันก็จะหาเพลงให้เราเจอแล้ว ถ้ามันเจอคือมันจะขึ้นให้เราเลยนะ แบบเราไม่ต้อง ไม่ต้องกดหยุดเลย เราก็รู้ชื่อเพลงแล้วว่าเป็นเพลง สองศูนย์ศูนย์สอง ของ แอนมารี เดี๋ยวเราจะสอนใช้ฟังก์ชันในโทรศัพท์นะ
And never, well, I guess that was true.
พออัดจอแล้วมันไม่ขึ้นอะ แต่ว่า อย่างสมมติว่าเราเปิดเจอเพลงใช่ไหม
Dancing on
มันจะขึ้นเป็นแถบด้านบนตรงนี้มาให้เลยว่าเป็นเพลงอะไร ถ้ามันเจอ